สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
วันนี้ค่ะ
ตอนเย็นมานะคะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ 5-6 โมงฝนตกไปเด้อจ้าฟ้าก็โคตรหายหายจะมาหายทั้งมาบมาบทั้งลงทั้งหายป๊าดสิโถฟ้าสมัยนี้มีงานบุญเด้อค่ะ
ว่าฝนค่ะ ทั้งเหลือเนาะ ว่าปานนี่
มีรถแห่เขาเจ้าก็เปิดเพลงเต้นรถแห่เสยจ้าเขาจ้างไม่ครบชั่วโมงเด้อค่ะ
รถแห่ค่ะ
เขาต้องเล่นให้ครบชั่วโมงค่ะ ผู้เต้นก็เป็นตาเมาเนาะเต้นไปเสยเสียงฟ้าเราเสียวแทนเสียวแทนเขาพ่อก็เลิกงานมาแล้วค่ะ
เอาพูดละได้ยิน นี้นะคะ
ก็มาทำต้มอึ่งเลยนะคะ ต้มอึ่งตอนแรกก็ต้มแก๊สธรรมดาใส่ใบมะขามอ่อนหรือทำอะไรแบบธรรมดาเลยนะคะ
ปรุงรสค่ะ
มื้อนี้อึ่งไข่เด้อจ้าแบบบานๆเลยนะคะต้มใส่แก๊สแบบธรรมดาแล้วบัดนี้ก็มายกมาใส่ไฟประหยัดแก๊ส
ทำสูตรพอจ้า ที่จะประหยัด
<laughs> ประหยัดแก๊สด้วยการดังไฟต้มจ้าเพราะว่ามันต้องต้มให้ไปเปื่อยเด้อค่ะอึ่งมันต้องไปเปื่อยมันจั่งแห้นกระดูกแห้นหยังก็แห้นกระดูกกินหยังนำเขาบ่เป็นดอกค่ะกินได้แต่ไข่กินได้แต่ไข่อึ่งค่ะนะคะ
หนูก็ อากาศฝนตก
แล้วก็กินต้มอึ่งคือเข้ากันมากปกติจะกินแต่ตอนเช้าเช้ามีงานบุญค่ะก็เลยไปโฮมบุญนะคะก็เลยบ่ได้มาต้มอึ่งจ้อยก็เลยต้มยามมื้อแลงจ้านี่ล่ะแซ่บๆค่ะอัปโหลดลงก็คือช้ามากนะคะ
เมื่อเช้านะคะ คลิปวันนี้นะ จะไม่บ่นเลย
แต่อยู่บ่ได้จ้าบ่มีโทรศัพท์เฮาสิซักแงงๆๆๆงำปิดเทอมแล้วจ้าเฮาเลยเล่นโทรศัพท์มื้อนี้อัปโหลดคลิปเด้อค่ะตื่นมาแต่เช้าเด้อค่ะอัปโหลดคลิปตั้งแต่8โมงเช้า 2แอปเด้อค่ะแอปแดงอัปเดตตั้งแต่8โมงเช้าแล้วบ่าย2จ้าแล้ว 4โมงครึ่งจ้าป๊าดสิโถค่ะ10ชั่วโมงเลยบ่ค่ะมันคือโดนก็คือการอัปโหลดคลิปประมาณ8-9 ชั่วโมงเลยถือว่าดีแล้วเด้อค่ะมันบ่แม่น
จากหลาย เด ฟ้า ชั่วโมงละ หมดแท้ อัปโหลดได้ก็ค่ะ
Wi-Fi ที่ติดอยู่บ้านหรือร้านนะคะมันเป็นเน็ตที่ว่าเราไปเติมเงินกำลังโหลดคลิปเน็ตมันก็ล่มค่ะเน็ตจักเป็นหยังล่มทุกมื้อเลยค่ะล่มแต่ละเทื่อแบบข้ามมื้อข้ามคืนนะคะเน็ตก็ล่มหลายเฮ็ดคลิปเด้อค่ะก็ต้องลำบากแน่เด้อค่ะถ้าบ่ได้เฮ็ดคลิปก็บ่ได้ลำบากลำใจปานใดคลิปเด้อค่ะดองไว้ก็บ่ได้ค่ะเดี๋ยวมันสิลืมเติมเงินตั้งแต่มื้อเช้าเด้อค่ะสมัครเน็ตแต่ว่ามันก็ช้าเด้อค่ะเพราะว่าก็สมัครแบบมันช้าๆเน็ตมันบ่ค่อยมีสัญญามาจากงานบุญเด้องานเด้อค่ะได้การสามงานแยกกันไปพ่อแม่งานหนึ่งหนูงานติดกันเด้อค่ะแต่ว่าเขาก็จัดคนละงานเด้อค่ะมาหลายเด้อค่ะก็มาเฮ็ดข้าวต้มหัวงอกแบบนี้เลยค่ะพ่อจ๋าก็ผ่าบักพร้าวเด้อค่ะบักพร้าวก็อ่อนกำลังดีเลยค่ะข้าวต้มโคนเด้อค่ะแซ่บบ่ค่ะของมักเสร็จแล้วจ้าซดร้อนๆเด้อค่ะต้มอึ่งเสร็จแล้วจ้าบ่ค่ะว่าเป็นหยังกบกับอึ่งเป็นหยังไข่มันคือไข่บ่คือกันเด้อค่ะกบโตใหญ่กว่าอึ่งเด้อค่ะปากก็ใหญ่กว่าไข่กบมันคือมีน้อยๆแถมมีส่ำไข่ปลาอึ่งเด้อค่ะโตน้อยๆปากก็น้อยๆตาก็ไข่มันคือหลายแท้ค่ะท้องแบบท้องจนแบบท้องสิแตกเลยจ้าว่าไม่ไหวแล้วผ่าท้องเถอะไม่ไหวแล้วท้องจะแตกแล้วหนูนะคะกินได้3คนค่ะก็คือพ่อน้องนะคะแล้วก็หนูคือชอบกินไข่มากเลยนะคะแต่ว่าน้องสามารถกินตับกินปอดกินไตมันอะไรได้หมดค่ะแต่หนูกินแค่ไข่นะคะส่วนพ่อแหนฮอตกระดูกที่กินไม่ได้เพราะว่ามันผิดกระบูนนะคะก็คือมันแสลงมากนะคะแต่ว่าบางคนก็ไม่เป็นนะคะแต่ว่าส่วนมากก็จะกินไม่ได้ค่ะเช่นแบบคนที่เคยมีลูกหนูก็กินไม่ได้นะคะแล้วยายก็บอกหลานๆว่าฟ้าวกินเด้อเดี๋ยวมีลูกสิบ่ได้กินเด้อเพราะว่ามันไม่ได้ค่ะมันก็ต้องมีฮอร์โมนอะไรบางอย่างที่ในร่างกายที่แบบมันทำให้ผิดปกติแม่ก็ยังเมาเลยค่ะแต่แม่ก็บอกน้องว่าโอ๊ยอิจฉาเด้น้องกินอ่างอิจฉาเด้เป็นหยังคือกินบ่ได้เนาะเบิ้ล2 ถ้วยเลยค่ะว่าจะเก็บไว้ใส่บาตร1ถ้วยนะคะพรุ่งนี้จะได้เอาอึ่งใส่บาตรจ้ามักได้ใส่บาตรเด้อค่ะเฮาสิได้กินดูๆไว้ให้ปู่กับย่ากินนำเด้อค่ะบ่มาบิณฑบาตเด้อค่ะน่าจะเป็นพอเขาสู่ขวัญพาใหม่เด้อค่ะเลยบ่ได้มาบิณฑบาตเลยนะคะพ่อก็ค่อยๆตักค่อยๆตักปลา
เจ้าตอนเอา นี่หนาฝน เฮ็ดหลาย ต้องลงค่ะ <laughs> เช้าได้ข้าวต้ม ไปสามค่ะ เงินกันหนึ่ง ได้ข้าวต้ม ถ้าเรียกว่า ค่ะต้มอึ่งค่ะ สงสัยกัน น่าสงสัยอยู่ เป็นหยังกัน ว่าเอาโลด เป็นหยังตี เต็มท้อง คนก็สิว่า <laughs> กับหนูค่ะ แม่นะคะจ้า ส่วนค่ะ ยายเลย กินแสลงค่ะ แม่ได้กิน ก็คือตัก แรกตั้งค่ะ ก็กินที่เฮามัก <laughs> ค่ะ กินมากบา
slowly ค่ะ กินมากเลยนะคะ ใส่ใบมะขามอ่อนก็คืออร่อยมากใบมะขามอ่อนกินได้นะคะ ถ้าไม่ใช่ใบมะขามแล้วนะคะก็เรียกน้องเข้ามากินเลยค่ะ
เสร็จแล้วแก่
เน็ตก็เพิ่งมานะคะ น้องก็กำลังดูโทรทัศน์อยู่บ้านๆค่ะ
ข้าวแบบค่ะ
ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนะคะตกก็เป็นแบบนี้ค่ะ
วิทย์หลังฝน
ตอนฝนตกฟ้าฮ้องฟ้าวหนีฟ้าวเมือค่ะพ่อก็ฟ้าวเฮ็ดงานด้วยค่ะฟ้าวกลับ5 โมงพอดีนะคะ
ก็เป็นเวลาบ้าน
ก็ได้เวลาปิดร้านพอดีค่ะ ดีแล้วที่แบบปิดประตูร้านปุ๊บฝนก็ฟ้าวมาเลยจ้ากันหอบแล่นคนละหกคนละมุมไปเลยจ้าแล่นเลยจ้าจะรออะไรมากเลยนะคะ
กับน้องกับ คือกินอะไร
ก็มีการโทรหาตากับยายด้วยค่ะ แต่ยายก็กินไม่ได้นะคะ ยายบอกว่ายายไม่หิวหรอกยายไม่อยากกินหรอกแต่ตาน้ำลายไหลแล้วจ้าคือชอบมากเลยนะคะจำได้เลยนะคะ ว่าปีที่แล้วตอนที่ตามาอยู่ด้วยให้ตากินค่ะจ้าชอบมากแล้วหนูก็ชอบมากเลยนะคะ
ย่างแห้งๆ
ย่างแบบเกรียมๆแห้งๆค่ะ ไข่มันก็คือโผล่ออกมาป้าแซ่บปานได้ขึ้นสวรรค์ก็อร่อยนะคะ
ต้ม
ต้มก็คือตากินจนหมดเลยตาจะมีไม่กี่อย่างนะคะ
ชอบค่ะ
แต่ว่าชอบแบบคลั่งรักเป็นคนชอบกินปลาไหลค่ะ
จะมาก
เวลาพ่อได้ปลาไหลแล้วนะคะ พ่อก็จะเก็บเข้าตู้เย็นไว้ให้ตาค่ะ คือทำความสะอาดครัวอะไรแหวะชำแหละให้เรียบตาจะมาหาก็ต้องขังไว้เรียบร้อยนะคะ
ถ้าเรียบร้อย
เวลานั้นก็มาย่างไฟแห้งๆเกรียมๆตาคือกินกับข้าวแบบกินได้เหมือนมือจ้านะคะ
ที่สอง
ก็คือมิ่มค่ะ ก็คือน้ำผึ้งนะคะ ก็เคยถ่ายคลิปไปแล้วค่ะ ตาคือกินข้าวกับน้ำผึ้งได้จนยายต้องอ้าปากค้างเลยว่าถ้าคนอะไรกินได้นะคะ
อย่างที่สาม
ก็คืออึ่งนี่แหละจ้าตาคือชอบกินตาก็ชอบนะคะ
กินอึ่งมาก
เช่นไข่มดแดงนะคะ แล้วก็เห็ดโทรมาหานะคะ
กับยายค่ะ
ก็ถ่ายให้ตากับยายดูค่ะ ตาก็บอกว่าอยากกินมากตาหิวมากนะคะ
ก็เอาไปลวก
แล้วก็ใส่ตู้เย็นช่องฟิตไว้นะคะ เวลานั้นจะได้เอาไปให้ตากินตาหรือว่าตามาหานะคะ
เอาไปหาค่ะ
จะถ่ายต้มอึ่งให้ดูค่ะ ว่าตาจะเป็นยังไงถ้าได้กินต้มถนัดการถนอมอาหารมากเลยค่ะ
เราคืออึ่ง
เพราะว่าต้องเอาให้ตากับยายบ่อยนะคะ เช่นเห็ดก็เหมือนกันค่ะยายกับตาชอบกินเห็ดมากค่ะไว้ได้นานนะคะ
นี้ก็เก็บ
ก็คือการล้างอะไรทำความสะอาดให้เรียบร้อยแบบปกติเอาไปลวกนะคะ
ก็การเอาไปค่ะ
ไปลวกน้ำนะคะน้ำร้อนเรียบร้อยนะคะ
ให้เย็นอะไร
ก็จะตักใส่ถุงร้อนค่ะ หรือว่ายางให้แน่นนะคะ
ถุงแกง
ไม่ให้อากาศเข้าค่ะ แล้วก็แช่ช่องฟิตไว้เท่านั้นนะคะ อยู่ได้นานอาหารก็มาละลายนะคะ
จะทำอะไรค่ะ
ตอนหน้าหนาวเราก็เคยทำแบบนี้แล้วค่ะ ก็เคยถ่ายให้ทุกคนดูแล้วนะคะ เวลาแกงเช่นเดียวกันค่ะ
ไม้ก็เห็ด
ก็เคยถ่ายแล้วนะคะ บางครั้งก็ไปเผาแล้วก็ห้อยแขวนไว้ถุงพลาสติกนะคะ
แล้วก็ใส่ค่ะ
บางครั้งก็ไปต้มค่ะ แล้วก็เก็บไว้แกงเดียวก็คือมันต้องต้มกินอย่างเดียวนะคะ
ถ้าไปต้มอย่างเดียว
มันต้องแกงกินอย่างเดียวนะคะ
ถ้าเราปอกเปลือก
แล้วก็เผานะคะ แล้วก็ใส่ถุงแขวนไว้นะคะ จะทำได้ทุกเมนูเลยค่ะ โดยเฉพาะอ่อมนะคะ อุ้ยอ่อมอะไร โดยเฉพาะผัดหรือว่าซุปได้เหมือนกันนะคะ
ก็กินค่ะ
ของชอบหนูเลยค่ะ แต่ว่าหนูก็ถ่ายคลิปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปนั่งกินไประแวงไปค่ะ
คลิปค่ะ
ว่าฟ้าจะร้องมาตอนไหน <laughs> กล้องก็ไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเปียกระวังเองนะคะ
น้ำค่ะ
ฝนก็สาดลงมาใส่กินแล้วก็นอนนะคะ
ก็กินจ้า
พร้อมหลับอย่างเดียวจ้าว่ากินหมดไหมนะคะ
ถามว่า
เก็บไว้กินพรุ่งนี้ด้วยค่ะ กินไม่หมดเพราะว่าต้มเยอะเลยนะคะ ต้มค่อนข้างเยอะด้วยชั้นเลิศนะคะ
ราคาอาหารค่ะ
ใครที่กินไม่เป็นก็คือพลาดกินเยอะไม่ได้นะคะ
ถ้าใครมาก
ก็ไม่ต้องกินเยอะค่ะ เพราะว่ามันจะเมา แต่ว่าน้องกับหนูคือซัดมาเลยค่ะ เมาคืออะไรไม่รู้เยอะเด้อมันจะเมา
บอกว่าอย่ากิน
หนูก็ทำท่าแหละเมาแบบนี้หรือเปล่าแย่แย่แย่มันไม่ใช่เมาเหล้านะคะ เมามันก็จะแบบมึนๆหัว แบบกินลงไปแล้วแบบเเบื่อจะอ้วกประมาณนี้ค่ะ
นี่คือคลิปปิดกั้นบ่อยมากเลยค่ะ
คลิปนะคะ คนดูแค่ 2-3 คนเลยค่ะ บางคลิปไม่มีการดูเลยค่ะแล้วเลยจ้าผู้ติดตามก็คือบ่ขึ้นเลยจ้าป๊าดวาสนาเฮานี่จังเลยค่ะ
ฟ้าก็คือ แดงนี่ยิ่งเนาะ
แทบจะไม่มีคนดูเลยค่ะ ถ้าคลิปไหนมีคนดูก็ประมาณ 100-200 นะคะ ถ้าไม่มีคนดูก็คือไม่มีเลยฟีดหรือเปล่า
รู้ว่ามันค่ะ
หรือว่าปิดการมองเห็นยังไงนะคะ หรือว่าผิดกฎอะไรยังไงทำไมมันไม่แจ้งเตือนอะไรเลยนะคะ ก็หมั่นเช็คประจำเลยค่ะว่า
จะเป็นประมาณ
2-3 วันเป็น 1 ครั้งนะคะ เราลงคลิปใดคลิปหนึ่งนะคะ ประมาณ 4-5 คลิป แล้วมันจะมีคลิปใดคลิปหนึ่งที่เป็นค่ะก็ไม่ท้อนะคะ
ถามว่าท้อไหมก็
แต่ก็อยากให้ทุกคนดูคลิปค่ะ ถึงเราจะทำคลิปแบบสไตล์เราไม่รู้ว่าน่าเบื่อไหมชนบทแบบนี้นะคะ
เราก็ชอบ
ชีวิตเราไม่สามารถไปตั้งกล้องนู่นนี่นั่นแบบถ่ายอะไรแบบกล้องสดอะไรนู่นนี่นั่นแบบพากย์เสียงเอาแทนปกติเลยนะคะทำกับข้าวกินแล้วก็นอนแล้วก็ทำงานอะไรปกติเลยค่ะ
ก็ใช้ชีวิต
ชีวิตก็มีอยู่แค่นะคะก็มีหลายปัจจัยเลยค่ะ
ทำคลิปนี้
ก็คือใจมันรักด้วยค่ะ
สำคัญ
ถ้างานไหนคือใจเราไม่เปิดใจหรือว่าไม่รักมันนะคะ เราก็ทำไปไม่ได้เหมือนกับการหมดไฟนะคะ
จริงค่ะ
ที่ไม่ลงคลิปที่หนูไม่ลงคลิปไม่ใช่ว่าหมดไฟอะไรนะคะ
ว่าค่ะ
แต่ว่าขี้เกียจความขี้เกียจมันบังตา มันทำให้เราตาบอดท้ายนะคะ ความขยันเสี้ยวเล็กน้อยก็มาดึงเราขึ้นคลิปต่อไปนะคะ
ก็ทำค่ะ
โรงเรียนหนูเปิดวันที่ 15 ค่ะ วันนี้ก็วันที่ 14 วันค่ะแต่ว่าวันนี้ก็จะหมดวันแล้วนะคะ
11 แล้วนะคะ
พรุ่งนี้ก็ 12 แล้วจ้าอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเที่ยงคืนแล้วจ้าแค่ 3 วันค่ะ
ก็เหลือเวลาค่ะ
<laughs> สิเปิดเทอมแล้วร่างกายเรามันจะไม่หยุดโตนะคะ
เหมือนว่าบอ
โตเป็นเด็กโตเป็นสาวแล้วก็โตเป็นแก่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แก่
ตอนแรก 10 ปีจะ 25 ตอนนี้ 10 ปีจะ 26 แล้วจ้า <laughs> เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆนะคะ ผ่านไปเร็วมากเวลาถ้าเราเจอเรื่องแย่ๆนะคะ
เหมือนกับ
จะบอกว่าผ่านไปเร็วๆหน่อยทำไมมันช้าจัง แต่ที่จริงก็เกี่ยวกับความคิดเราคิดไปเองนั่นแหละค่ะก็บอกว่าอยากให้เราอยู่นานๆหน่อยนะ
เจอเรื่องดีๆ
อยากจะให้อยู่เวลานี้ๆหยุดเวลาเอาแล้วนะคะ
จริงไว้
มันก็เกี่ยวกับความคิดเราที่เราแบบอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามที่จริงเวลามันก็มี 24 ชั่วโมงเหมือนกันนั่นแหละค่ะแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจมีพรุ่งนี้บางคนอาจจะไม่มีค่ะ
เวลาชีวิต